สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเคเกิดมาซ่อมนะฮะยามค่ำอ่า ซ่อมรถหลายคันนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปทำอะไรเลย เพราะว่ามีแต่เจ้าของรถนะครับ มารวมหัวกันนั่งคุยกัน <laughs> คนนู้นก็คุยคนนี้ก็คุยไม่รู้จักกันแล้วครับ มาซ่อมรถด้วยกันก็เลยนั่งคุยกันซะเลยผมก็นั่งซ่อมรถไปเลยครับ อ่าเพิ่งก็ได้มีเวลานะฮะประกอบเกียร์นะครับทำเกลียวทำเกลียวแล้วก็ประกอบเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ลูกนี้ นี่ครับเกียร์ของ Isuzu Dragon นะครับรถลูกค้าคันคันสีฟ้านั่นแหละก็เพิ่งได้ทำนะครับทำเกลียวนะครับ แล้วก็ประกอบเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้เอาสายไฮดรอลิกไปอัด สายไฮดรอลิกลิฟต์นะฮะเราไปเอ่อไปทำเสร็จแล้วก็มาใส่แล้วเอามายกเกียร์ใส่นะครับอ่าล่าสุดก็ได้ของเนี่ยครับอ่างกุชชี่อาบน้ำเครื่องซักผ้านะครับ <laughs> เครื่องซักผ้า มาแล้วนะจ๊ะเครื่องซักผ้า อันนี้ก็จะเป็นชุดทำเกลียวนะครับ เครื่องมือ Lazada อีกแล้วครับท่านนี่ชุดทำเกลียวนะครับ ซ่อมเกลียวนะฮะเปลี่ยนไซส์สำหรับงานที่ไม่ต้องให้ช่างทำทำเองก็ได้นะครับ ถ้ามี เนี่ยหลายคันนะครับทำรถ หาเงินนะครับ หาเงิน หาเงินเสริม ใช้ นี่ครับ น้ำพริกครับ น้ำพริก น้ำพริกครับ น้ำพริก ข้าวถุงหนึ่งครับ อ่า สังคมอาหารแกะนะครับ สังคมอาหารแกะ แกะถุงนะครับ แกะถุงกิน ไม่ใช่ ไม่ใช่แกะเป็นตัวนะ แกะถุงครับ อ่าคำนี้ก็มารายงานตัวนะฮะ ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะครับ ยังไม่มีอะไรให้พี่ๆทุกท่านได้ดูเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่กดติดตามนะครับ อ่าสำหรับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ หรือช่างเก่งนะครับ อ่าเรียกกันง่ายๆก็ช่างเก่งนะครับ อูสุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับผมนี่ อ่าศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ เป็นอู่ซ่อมรถ standard บ้านๆนี่แหละครับ ด้วยอายุงาน ด้วยอายุงานที่ทำและดำน้ำมาเป็นเวลา อ่าห้า หก สิบ เกือบยี่สิบปีอะนะครับ อ่าเป็น วิทอ่าจอมยุทธท่องยุทธจักรนี่ หลายปีอยู่นะครับน่าจะเกือบสิบปีแล้วก็ มาเปิดอู่ที่บ้านเนี่ยเมื่อปีห้าสามนะครับ จนทุกวันนี้ปีสองห้าหกสิบหกแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ทำแต่รถ standard นะครับ ดัดแปลงวางเครื่อง wiring สายไฟนะครับ อ่า แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะฮะ ทำคนเดียวนะครับทำคนเดียว ทำคนเดียวนะครับมันก็เลยช้านะครับ ไม่ใช่โอเอนะครับมันช้านะครับ <laughs> เพราะว่าอ่า มันทำหลายงานนะครับ ทำหลายงาน ไม่ใช่ช้าธรรมดานะโคตรช้าเลยดีกว่านะครับ นี่ซาวิโลลูกพี่เขาก็จอดอยู่นี่นะครับนี่ โคตรช้าและโคตรนานนะครับ บอกตรงเลย อ่าเดี๋ยวผมทำอีซูดากอนไนเสร็จ ผมก็จะมาทำคันนี้ต่อนะครับนี่ คันนี้นะลูกค้าก่อนอ่าสงกรานต์นะครับได้ครับ เพราะว่าทะเบียนขาดแล้ว ส่วนอีซูดากอนไนนี่ก็ เหลือแค่นี้ครับแค่ยกเกียร์ใส่ นะครับยกเกียร์ใส่ ยกเกียร์ใส่ก็ เติมน้ำมันเติมน้ำมัน test ระบบนะครับติดเครื่อง run-in เอาไว้ดูว่ามันรั่ว ตรงไหนบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะฮะ ช่วงนี้มีแต่ทำรถเก็บเงินนะครับ ซื้อเครื่องมือ ก็ ซื้อได้สั่งซื้อเอ่อเครื่อง test หัวฉีดนะครับ เครื่อง test และปรับตั้งหัวฉีดนะครับของบอส นะฮะหลักแสนเลยนะครับ ไม่รู้แพงไปไหนเครื่องนิดเดียวเอง เครื่องเล็กกว่ากล่องเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยเนี่ย แบบตั้งโต๊ะนะครับไม่ใช่เครื่องใหญ่มากถ้าเครื่องใหญ่แบบเบ้งๆเลยก็โอ้โหเป็นล้านนะครับแต่เนี้ย ได้ประมาณ เออเอาคร่าวๆนะ ก็อีกนิดเดียวสองแสนขาดอีกนิดเดียวสองแสน นะครับ สีเขียวนะครับของบอสนะฮะ อ่าเป็นรุ่น มันก็ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นกลางๆนะฮะแต่ราคามันยังไม่ลงนะครับ ซื้อตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่ามัน เราต้องใช้ครับเพราะว่าของของที่ในร้านผมมีเป็นแบบกดเอานะ มันมีเป็นแท่นกดอย่างเดียวนะครับมันไม่รู้อ่ะการตวงแล้วก็ระยะยกนะครับว่ามันมากมันน้อยแค่ไหนนะ อ่ามันได้แค่เทสแบบคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเอาแบบว่า อ่า ค่อนข้างดีก็ต้องซื้อเครื่อง test นะครับ ก็คือเขาจะ ทำการเช็ค test แล้วก็ตวงในตัวเดียวเลยนะฮะ ถ้าระยะยกไม่ได้เขาก็จะมีแผ่นชงแผ่นชิมเอาไว้ให้ลองนะครับ ลองหนุนเพื่อปรับระยะในการยกของหัวฉีดนะฮะ ซึ่งทุกวันนี้อู่หลายๆอู่เขาก็แทบจะทำเองกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นอู่อยู่ต่างจังหวัดเนาะไกลๆอ่ะอู่ใหญ่ๆอ่ะเขาก็จะทำเองนะครับ เพราะว่าเวลาส่งแล้วก็ กว่าจะเอาของกลับมาก็ใช้เวลา สองถึงสาม วันนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้ๆก็อาจจะวิ่งไกลหน่อยนะครับ ร้านใหญ่ๆเขาก็เลยจะมีเครื่อง test เอาไว้นะครับสำหรับ test เบื้องต้น แล้วก็ซ่อมบำรุงเบื้องต้นนะครับ มันก็ถือว่าโอเคนะ ทำที่เดียวจบนะครับ ผมก็จะซื้อมาตั้งนานแล้วแหละ จะซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ ด้วยเงินทุนที่น้อยนะครับ ทำงานเก็บเงินเก็บเงินจน ได้นะครับ ทำงานเก็บเงินจนได้แล้วก็ กู้ธนาคารด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เป็น ลูกค้าของธนาคารได้เป็นหนี้แล้ว <laughs> แต่ไม่กี่ตังค์ละครับ เราก็เริ่มจากน้อยๆไปแล้วค่อยคิดการใหญ่ ถ้าเราคิดการใหญ่เลยทีเดียวมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ ผมเนี่ยผมผมจะอยู่แบบเนี้ยคือ ทุกคนจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าผมก็คุยพูดหลายครั้งแล้วว่าผมผม ผมพอเพียงที่จะอยู่แบบนี้นะ ผมพอใจที่จะอยู่แบบนี้นะครับ ผมไม่ต้องการใหญ่โต ร่ำรวยอะไรนะ ขอให้อยู่ได้นะครับ ลูกค้า ลูกค้าโอเค ผมโอเคนะครับ แล้วก็ ถึงจะเป็นอู่เล็กๆ แต่มีเครื่องมือค่อนข้างจะครบนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าการเช็คระบบอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างจะครบนะ อ่าเช็คหัวชงหัวฉีด ก็เช็ค test เบื้องต้นได้นะครับ ว่าโอเคหรือไม่โอเคนะครับ ล้าง test เช็คเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ใส่ ถ้ามันดีกว่าเดิมก็โอเคใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันหนักกว่านั้นก็ต้องส่งร้านนะฮะ ทีนี้ก็เลยต้องสั่งเครื่องอ่า test หัวฉีดนะครับ test หัวฉีดแบบอัตโนมัติมาเลยนะครับ เพื่อ ให้ให้รู้เลยว่าเออแต่ละต้นเนี่ยมัน ทำงานปกติไหม ถ้าไม่ถ้าผิดปกติก็ อ่าเราก็ปรับตั้งได้แล้วก็ต้องอ่าเขาก็จะมี อ่าชุดเนี้ย เอาง่ายๆครับเบ็ดเสร็จตก สองแสนกว่าบาทนะครับ มันจะมีตัวชุดถอดประกอบเครื่องมงเครื่องมือมาให้พร้อมเลยนะฮะ นะครับผมเป็นอ่าบริษัทที่เขาขายเครื่องเทสรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเครื่องมือถอดหัวชงหัวฉีดถอดได้ทั้งต้นนะครับถอดแล้วก็ซ่อมได้ทั้งต้น แล้วก็มีอุปกรณ์รองแผ่นชงแผ่นชิมให้นะครับ ก็ ลงทุนหน่อยฮะ ว่านะครับ ต้องเก็บเงินนะครับ ไม่ใช่ว่า มีปุ๊บปั๊บมีนะครับ ต้องทำงานแล้วก็ค่อยเก็บเงินนะครับ ถ้าเราตั้งใจอยากจะได้อะไรนะครับ ปีนี้อยากจะได้อันนี้ ปีหน้าเราอยากจะได้อะไร เราก็เก็บเงินเอาไว้นะครับ ถ้าเราไม่เก็บเงินนะครับ มันก็จะไม่มีหรอกครับ อยากได้ มันก็ได้แค่คำว่าอยากได้ มันก็แค่คำว่าฝันนะครับ ฝันว่าอยากได้ แต่เมื่อไหร่ฝันแล้วมันจะเป็นจริงนะครับ เอ่อ ทีนี้สมัยก่อนถ้ามันมีบีทนะครับ ก็โอเคนะครับ บีทก็ขอมอบรถเข็นนะครับ ว่าฝันของท่านเป็นจริงแล้ว <laughs> นะฮะ ก็ ทำไงได้ครับ มันไม่ได้มี ต้นทุน ปุ๊บปั๊บมาเปิดบึ้มเลยทีเดียวนะครับ มันต้องสะสมแล้วก็ เก็บเงิน ทำรถสะสมประสบการณ์ แล้วก็ทำงานนะ เก็บเงินครับ เก็บเล็กผสมน้อย นะครับผม ก็ มันก็เป็นชีวิตปกติของผมเนี่ยครับ ถ้า เราตั้งใจอยากได้อะไร วันหนึ่งมันก็ต้องได้นะครับ เราต้องตั้งเป้าไว้เลยว่า ปีนี้ ปีหน้า เดือนนี้ เดือนหน้า เดือนไหนเราจะได้อะไรนะครับ เนี่ยอย่างเครื่องซักผ้าเนี่ย เครื่องเนี้ย เครื่องเนี้ย มันเสียตั้งแต่ปีที่แล้ว เนี่ย มกราเนี่ยเพิ่งได้เครื่องซักผ้า <laughs> นะครับ แต่มันไม่ได้แพงอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่าช่วงโปรโมชั่นไง อ่า เขาเรียกอะไร ล้างสต็อก มันก็เลย ได้มาราคาถูกนะครับ เครื่องใหญ่แต่ราคาถูก ก็มันเป็นเครื่องสองถังครับ มันถูกอยู่แล้ว สองถังมันถูกอยู่แล้ว เพราะว่า อ่า ถังเดียวฝาบนเนี่ย มันก็ไม่เหมาะกับเสื้อผ้าอย่างผมแล้วนะครับ เสื้อผ้าอย่างผมนี่ นี่มันจะเลอะแต่น้ำมันนะครับ เอาถังเดียวมา มันค่อนข้างจะไม่คุ้ม นะฮะ หลักหมื่นนะครับ หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทมาเอาเสื้อผ้าแบบเลอะน้ำมันแบบเนี้ย พวกซีลยางมันเสียหมดเลยนะ พอมันเจอแบบในชุดในเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีน้ำมันนะครับ บางทีมันทำให้ซีลยางเนี่ย ใต้ใบพัดเนี่ย มันบวมนะครับ พวกเครื่องซักผ้าพวกนี้บางทีมันไม่ค่อยทนน้ำมันนะ นะครับ ก็ ใช้ใช้ใช้มันก็ พังเรื่อยนะครับ เพราะว่า มันมีแต่น้ำมันนะครับ พวกซีลพวกใบพัดเสียบ่อย เครื่องนี้ก็เพิ่งมาส่งเนี่ยครับวันนี้ตอนค่ำ มาส่งตอน อ่า มาส่งตอนทุ่มหนึ่งนะครับ นะ เครื่องซักผ้านี้ก็ Lazada อีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมชอบ สะสม <laughs> สะสมแต้มไง สะสมคูปองนะครับ สะสมคูปอง สะสมแต้มมีส่วนลด ของ Haier นะครับ สิบกิโล อ่า สามพันกว่าบาทนะครับ ส่วนลด คูปองนี่ผมสะสมมาเยอะมากเลย เพราะว่าผมซื้อของแบบว่า ราคามันแพงนะครับ ได้รับส่วนลดคูปองนี่เยอะนะ จาก สี่พัน กว่าบาทเหลือ สามพัน กว่าบาท เอาอะไรมากรีดดู ก็ สั่งไว้หลายวันแล้วนะครับ ของมันเพิ่งมาส่ง หกวัน ร้านไกลๆมีขี้เกียจไปนะครับ ทำงาน นั่งอยู่แต่หน้าโทรศัพท์แหละ สั่งเอา <laughs> นะครับ ร้านแถวบ้านมีร้านเบลเลอร์เบล่านะครับ แต่ไม่ไปดู ไม่ชอบไป แต่ซื้อนี่มันได้ส่วนลงส่วนลดด้วยไง ผมก็เก็บพวกส่วนลดเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ นี่ ถังบนนะครับ กะแบบพอเลิกงานแล้วก็โดดใส่ถังเลย อย่างใหญ่อะ เนี่ย สูงเท่าเอวอะ เนี่ยครับ เอ่อ เวลามันเสียก็เหมือนเครื่องมือนะครับ พอมันเสียก็เราก็ต้องซื้อใหม่เนาะ อย่าไป นั่นเลยครับ เอ่อ ก็ต้องเก็บเงินเอานะครับ ก็ท่านที่ว่าทำมาหากิน เอ่อ เงินงบน้อย เงินน้อย เบี้ยน้อย หอยน้อยก็ เข้าใจนะครับ เข้าใจทุกคน เอ่อ รายได้ต่างกันนะครับ รายได้ต่างกัน ผมก็ไม่ได้ว่ามีเงินอะไรมากมายนะครับ มันก็หนี้ทั้งนั้นแหละครับ ส่วนมากแบบเนี้ยเขาก็ผ่อนเอานะ ทุกวันเนี้ยเขาก็ผ่อนเอานะครับ เขาก็ซื้อเงินผ่อนกันทั้งนั้นเลยครับ เพราะทุกวันนี้ทำงานก็เหนื่อยนะครับ ทำงานก็เหนื่อย จะมานั่งซักมือซักอะไรก็ไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ ทุกวันนี้เขาก็เลยมีอะไรนะ เครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญมั่ง หรือว่าเป็น อ่า ร้านที่แบบรับซักผ้าไปนั่งเล่นไวฟง ไวไฟ ระหว่างรอซักผ้านะ <laughs> นะครับ นี่ของใหม่ครับ สามพันกว่าบาท แต่อย่างใหญ่อะ Haier นะครับ ของ Haier ใบรับประกัน ถังปั่นนะครับ สองถัง เพราะว่าใส่ แบบเนี้ย ผมว่ามันคุ้มกว่าสำหรับตัวผมนะ เพราะ เพราะว่าถ้าเอาถังบนอ่ะมันเสียง่าย มันเสียง่าย เพราะ เสื้อผ้าเรามันมีแต่น้ำมันนะครับ แต่อันเนี้ยมันเสียเวลาที่ว่าเราต้องมาคอย คอยเปิดปิดน้ำ <laughs> นะครับ มันต้องมาบิดเอาเองอ่ะใช่ไหมเออ เนี่ยมันต้องมาบิดเอา ก็ ก็ยังดีครับ อย่างน้อยเราก็มีเวลาเดินไปเดินมานะครับ คอยดูเครื่องซักผ้า นี่ ไฮเออร์ สิบกิโลนะครับ สิบกิโลอย่างใหญ่ เท่าเอวอ่ะ สูงมาก ก็เดี๋ยวลากเข้าไปข้างใน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน ก็ถือว่าส่งมาแบบ ไม่ช้ำนะครับ ส่งมาไม่มีช้ำนะครับ ใช้ได้ ก็ผมก็ดูนะครับ ร้านแต่ละร้านในการขายของนะครับ ว่าโอเคไม่โอเคนะครับ ระยะเวลา แต่มันก็รอหลายวันหน่อยนะครับ โอ้ อย่างสูงอ่ะ <laughs> เวลาเรามองในโทรศัพท์อะ เราก็จะมองไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ถ้ามอง ถ้ามาเจอของจริงเนี่ยใหญ่ ผมซื้อของหลายอย่างก็ เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ แต่เวลาเราต้องหัดเรียนรู้อะนะครับ ถ้าซื้อของในพวกช้อปปิ้งทั้งหลายแหล่เนี่ย แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็น อ่า เครื่องมือนะครับ เครื่องมือแล้วก็ ของพวกเนี้ย มันทุกวันนี้มันโอเคนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมือนไอ้พวกของประดับนะ ของประดับ ของชำร่วยอะไรเล็กๆน้อยๆบางทีมันมาไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าพวกของแบบเนี้ย เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ย มันจะโอเคนะ เพราะว่าร้านใหญ่เขาขายนะครับ อันนี้ก็จะมาจากร้านใหญ่ๆนะครับ ที่เขามีสาขาเยอะ นะครับ เขาก็ขายในช้อปปิ้งทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ Lazada อีกแล้ว อันนี้ อันนี้ก็ Lazada นะครับ Lazada เนี่ยมันดูภาพง่าย <laughs> ของ Shopee เนี่ย ภาพมันเล็กอ่ะ มันเล็กๆ แล้วก็ตารางอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ผมก็ไม่รู้นะ แต่ แต่ของดีๆ ส่วนมากเขาจะ ของที่แบบคุณภาพร้านใหญ่ๆเขาจะขาย Shopee กันเยอะนะ Lazada ก็แบบอีก อีกเรทหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมก็ซื้อ Lazada นะครับ บอกได้เลยว่า Lazada นะครับ Shopee ผมก็ซื้อนะครับ Shopee อ่ะ ผมซื้อทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งสองที่เลย ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับ สะดวกสบาย ไม่ต้องไปไหนละ ไม่ต้องไปเดินละห้างเฮิ่ง แต่ที่คนเขาชอบไปเดินกันเพราะว่ามันมีให้ดูหลากหลายไง แล้วก็เพลิดเพลินกับการเดินนะครับ เดินแป๊บเดียวก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยไม่รู้ตัวนะ แต่ของผมเนี่ยมันมีงานนะครับ มันต้องทำงาน พอทำงานปุ๊บ ไงวะ จะไปซื้อของก็ไม่อยากไปแล้ว พอเลิกงานก็เย็นแล้วค่ำแล้ว บางทีผมเลิกงานนู่นสองสามทุ่มนะครับ ตื่นทำงานตื่นเช้าก็จริงแต่กว่าจะได้ทำก็เก้าโมงนะ กวาดอู่เดินเออและเหยลอยชายนะครับ แวะอู่นู้นคุยทักทายยามเช้านะครับ คนเรามันต้องมีการระบายต้องมีบริหารปากนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่ได้บริหารปากนี่มันก็จะเหงาหงอย อย่าให้สมองมันเหงานะครับ อย่าให้จิตใจมันว้าวุ่น มันต้องไปหาคนกวนกวนบาทาเล่นนะแถวๆนี้ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณนะฮะค่ำคืนนี้ยังไม่มีอะไรให้ดูอะไรมากมายครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ๆนะครับ กดถ้าเข้ามาดู ก็กดติดตามมาไว้นะครับ วันใดวันหนึ่งเผื่อจะมีอะไรให้ดูแล้วก็มีปัญหาอะไรก็โทรมาหาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด ช่างเก่งนะครับ ไม่ต้องบอกว่ากอเก่งแล้วครับ ช่างเก่งนี่แหละครับ ช่างเก่งนะฮะ ก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับ แต่พ่อแม่เขาตั้งให้ว่าชื่อเก่งนะครับ ตั้งให้ชื่อเก่งก็ทำไงได้ครับ ชื่อพ่อแม่ตั้งให้ ไม่เก่งก็ต้องเก่งครับ เพราะว่าผมชื่อเก่ง <laughs> นะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านนะฮะ อ่า ไม่มีลูกค้า ไม่มีพี่ๆทุกท่าน ไม่มี เอฟ ซี ก็ อ่า ยังไงล่ะ ก็ไม่มีช่องนะครับ ทุกท่านมีความสำคัญกับผมทุกคนเลยนะครับผม อ่า ขอบคุณนะ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของก่อนนะครับ และแล้วเราก็มีเครื่องซักผ้าเป็นของตัวเองสักทีหนึ่ง หลังจากที่หม้อแปลงไฟระเบิด เครื่องซักผ้าบึ้ม ตู้เย็นก็พังมานานนับปีแล้ว เรามีเครื่องซักผ้าสักทีหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะซักให้กระจุยกระจายเลยเดียวเชียว ขอบคุณนะครับ หลับฝันดีนะฮะ สวัสดีครับ